เนี่ยด้วยครับ ครับ ตอนถึงเวลา11 นาฬิการถแห่ก็จะแห่อยู่ตรงไหนก็ช่างของเขา เราก็เอานาคนำนาคไปบริเวณวัดของเราเลยเนาะเข้าใจตามนี้นะท่านเจ้าภาพ ท่านควานช้างทั้งหลายนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งผ่านทางช่อง YouTube บองดำด้วยละกัน เสียดายไม่ได้มาถ่ายเมื่อวานตอนเย็น จุงกะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานอะไรครับอาจารย์
SS Music ครับ
อยู่บ้านไหน
บ้านปรีครับ
บ้านปริง
ก็มีของใช้ครับ
บ้านปริงไหน
ชงกาแฟทานข้าวทานปลาเรียบร้อยนะครับ
บ้านปรี ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไปฝั่งนู้นครับ
ร้อนนะครับอากาศก็ร้อนฝนก็ยังไม่ตกเลยเนาะ
ที่ทางไปท่าตูมบ่ อาจารย์
ใครที่จะ
อันนี้ชุด
หว่านข้าวก็รีบๆหว่านนะครับ
ทั้งหมดยังนี่
ครับ
อันนี้
ปีนี้ปลูกสองหน
ต้องมาอะไร
หมดแล้วครับ
หมด
มันจะแล้งถึงกันยานะครับข้า
ที่เรามี
เหลืออีก 2ครับแต่ยังมาของยังมาไม่ถึง
วจะร่วง
อ๋อสั่งอยู่ก็จะเป็น8x8บ่
แบบ6x6ครับ
6x6
ครับสั่งเสียงกลาง
อ๋อสั่งเสียงกลางใช่ไหม อ๋อสั่งเสียงกลางมาอีก2ใบ วันนี้ก็ลง6x4 เล่นนานยังนี่
ตั้งแต่ที่27ครับตอนเที่ยง
27เอามาลงเที่ยง
ครับ
แล้วเราเล่นเครื่องเสียงนานยัง
เพิ่งเล่นครับ
เพิ่งเล่น
ครับ
เด็กใหม่กี่ปีแล้ว
ผมมาเปิดให้พี่ครับพี่กำลังบวชอยู่ครับผมเลยมา
อ๋อพี่กำลังบวชอันนี้คือมาเปิดให้พี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ ไหนอะไรขับเบสครับอาจารย์ตัวไหนนี่
นี่ครับนี่
อ๋อ Microtech MT
ครับ
4ไอตัวบน FP 10,000 Q ก็ขับกลางบ่
ครับ
กลางแหลม2ทางเนาะ ครอสก็ยังเป็นอนาล็อกครับผมนะฮะ เป็นใช้ตัวไหนครับอาจารย์ทาดาบ่ อุ้ยมารานี่เด่นอู้พลิกมือเต๋อ เขาใช้มารานี่ <laughs> มองดำตา พลิกเคลวแล้วตาหลีครับผมนะฮะเป็นตัว260 RTA ครับแล้วก็XA 2นะครับ กำลังดีครับ ชุดหัดเริ่มต้นนะครับ โอ้แต่สายสัญญาณเขาไม่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ Sommer เด้อ สายสัญญาณอย่างแจ่มเลย นี่เดี๋ยวพามาดูเขาต่อข้างหลังสายไม้นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยอย่าบอกนะ Sommer เหมือนกัน สายไม้ของอะไรเนาะ CM สายไม้ของ CM
เข้ามายืนเข้ามา
โอ้ Sommer จริงด้วยครับนะ Sommer แจ่มเลย ต้นทางดีปลายทางก็ดีครับตู้เบสเป็นของใคร
ตู้เบสช่างน็อตครับ
ช่างน็อต
ช่างน็อตทำดอก18 นิ้ว
ช่างน็อตไหนนะ
ทำดอก18
ดอกลำโพงของอะไรนะ ยี่ห้อ
ทำ
พลัม18 นิ้ว ตู้ของช่างน็อตดอกลำโพงพลัม18 นิ้วเสียงกลางตู้ของใคร
ส่งที
อ๋อของช่างสง PSS งานสวยใช่ปะชุดนี้ ดอกลำโพงล่ะเสียงกลาง
ดอกก็200ครับ
E 200
200 S 200 S
200S ของ P Audio แหลม
แล้วปาก RCF
ปาก RCF
8.9 ตัวแดง
อ๋อของ 8.9 ใช่ไหม
ครับผม
น้องเขาตื่นเต้นนิดหนึ่งเด้อพี่น้องกราบขออภัยด้วยละกันครับผม เป็นธรรมดาครับนะ มาเจอคนขี้เรอย่างผมน้องเขาก็ตื่นเต้นอย่างนี้แหละพี่น้อง <laughs> อ่ะน้องใหม่เนาะ
ครับ
แต่ว่าน่าจะเปิดเพลงไม่ได้แล้วแหละเพราะเขาก็จะเห่แล้ว หรือว่าเปิดได้สักเพลงหนึ่ง ไอ้แม่คอยอุ้มไตรไอ้พิมพ์ว่าเพลงแรงงานบวช พิมพ์ว่าเพลงแรงงานบวช
รายงานบวชเลย
เพลงแหล่
รายงานบวช
เพลงแหล่งานบวชกิ่งแก้วโคราช
งานบวช
จะได้ฟัง สักนิดนึง นี่อันแรกนี่แหละมาดูฝีมือการทำ sound ของน้องๆเขาหน่อยแล้วกันครับผม อายุเท่าไหร่แล้วนี่
18ครับ
18 ปี เอา สู้ๆครับ
พอได้ ฟัง เครื่องไฟ ตื่นตันใจเสียงเครื่องไฟใกล้ บ้าน ยามประเพณีวันนี้เริ่มดี มีงานทุกคนคงเบิกบาน หันษา วันก็มีบวชนา ได้คนรักเข้าบรรพชา วาสนานำร้อง มีลูกชาย ได้ เวลา เกิดมาอายุอานามยามเข้า ต้องบวชแต่บุญให้รู้กองบุญบนครองแน่ใจ ยังไม่พอ
บีวีครับ
มองวัน
ช่างน็อตสารคาม
วันลูกชายได้
เสียงกลางเป็นของช่างสงห้วยราชนะครับ DSS Sound
ให้แต่ชา นโค คอยแม่ คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ สะโพ ร้องแลแผ่บุญให้รู้กองทุนคนคน แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้องทอนระพีให้ต่อ แปลดีนอกลั่นกรอง กิ่งแก้วรอง ฉลองงาน เงินแม่ มี ไม่ มากมาย แต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้าน เครื่องแห่แตรวงมองควันยังคงกังวาน ทุกทุกคนคงเบิกบาน งานบุญเลี้ยงมีลูกชายได้นา ปรารถนา ก็เนืองเนือง ได้ก่อผ้าเหลือง ไปเมืองวิมาน คอยแม่ คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอสะโพ ร้องแลแผ่บุญ ให้รู้ของคุณคุณมน แม่คือเป็นหนึ่งคน ผลอุ้มท้องพรระพีให้ต่อ แปลดีน้องกลั่นกรอง กิ่งแก้วรอ ฉลองงาน
ขอบคุณน้องๆมากแล้วกันครับผมแจ่มเลย ชุดนี้รับงานเท่าไหร่
บองดำบอกใกล้ๆบ้าน
ครับ
ครับ
สวัสดีครับจูกะ
ผมติดตามตลอดเลยครับ
ครับผม
ครับ
อยู่บ้านนี้บ่
ผมอยู่บ้านไพเรียงครับ
ไพรวิ่งอ๋อแล้วทำไมได้มาช่วยงานที่นี่อนุญาต
ครับ ไม่ผมเป็นเจ้าบัญชีครับ
อ๋อ
ครับ ผมติดต่อพี่ตลอดเลย
ก็ที่บ้านไพรเวงก็มีของตัวเองบ้านของตัวเองทำไมไม่รับ
ไม่ก็เจ้าบัญชีรับอยู่นี่
อ๋อ
ครับ ผมตามพี่ตลอดเลยผมตามนี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ครับผมครับพี่ ครับ นี่ผมยังดูพี่เลย
เอา กี่บาทตกลงกันยัง
ก็ประมาณ 3,500
3,500เสร็จงาน
ครับ
เซตนี้นะเดี๋ยวก็จะมีอีก2ใบเสียงกลางมาครับผมเป็น6x6 นะฮะโอ้ ไม่ธรรมดาครับน้องๆเขานะ เด็กๆสมัยนี้ครับดูคุณภาพก็ตรงนี้แล้วกันนะฮะก็มีส่วนครับผมสายสัญญาณมีส่วนนะพี่น้องครับผมต้นทางดีปลายทางก็ดีอ่ะขอบคุณน้องๆครับผมสวัสดีครับ